หลักธรรมแห่งความสำเร็จเนี่ยเขาเรียกว่าอิทธิบาทสี่ก็จะมีฉันทะคือความพอใจ วิริยะคือความพยายาม คราวนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับวิธีการฝึกบทสวดมนต์ คือมีคนถามมาว่าทำยังไงถึงท่องได้ถึงฝึกได้ถึงจำได้ คือมันต้องมีหลักธรรมแห่งความสำเร็จ หลักธรรมแห่งความสำเร็จเนี่ยเขาเรียกว่าอิทธิบาทสี่ก็จะมีฉันทะคือความพอใจ วิริยะคือความพยายาม จิตตะคือความใส่ใจ วิมังสาคือการพิจารณาไตร่ตรองแล้วก็ทำสม่ำเสมอ ถ้ามีแค่นี้ไม่ว่าจะเป็นการงานอะไรอะ ยังไงก็สำเร็จ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แล้ววิธีที่จะสวดมนต์อะ ฝึกแค่บทนึงก่อน เอาแค่บทนึงก่อน ท่องให้ได้ เราอย่าไปฝึกบทอื่น วันนึงไม่ได้ก็สองวัน สองวันไม่ได้ก็ฝึกไปอาทิตย์นึง อาทิตย์นึงไม่ได้ก็ฝึกไปหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนไม่ได้ก็ฝึกไปสองเดือน ไม่เกินเดือน ถ้าทำสม่ำเสมออะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนเย็นก่อนนอนอะ ยังไงก็ได้ พอได้แล้วเนี่ย มันก็จะไม่ลืมบทแรก พอได้บทแรกเนี่ย เราก็ไปฝึกบทสอง พอทำเหมือนกันเลย ทำเหมือนบทแรกเลย พอบทสองได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องไปทบทวนบทแรกก่อน พอมันได้แล้วอ่ะ มันไม่ลืม มันจำได้อยู่แล้ว ทบทวนบทแรก แล้วก็ทบทวนบทสอง พอบทแรกได้ บทสองได้ ก็ไปฝึกบทสาม พอเริ่มบทสามได้แล้วเนี่ย ก็ไปทบทวนบทแรก ไปทบทวนบทสอง ไปทบทวนบทสาม ซึ่งวิธีเนี้ยมันเหมือนจะช้า แต่ความจริงอ่ะ มันไม่ช้า แล้วมันจะท่องได้ ร้องสุดคำ รำสุดแขน สม่ำเสมอ ซื่อสัตย์จริงใจ ขยันอดทนอ่ะ ยังไงก็ได้ ก็มีประมาณนี้ อันนี้คือเคล็ดลับของการสวดมนต์